โน่หนึ่งห้องฮีทำทาถือบิงคือคือโน่หนึ่งก่อนไปไปลงป่า
บอกว่ามึงใช้ไปมึง
บอกผมว่าเงินอย่างเงี้ยผมเงินตั้งมาเป็นถามร้านค้า
เอาเหล็กตัวมีรถไถความสิหน้าผู้ใดนี่
ใช้โก้เด้
โอ้
ไม่เจดินน่ะ
เอาดินลงสิ
ผมถามมาหน้าหน้าเหลี่ยอยู่ไหนนี่
เฮ้ยลูกบอลดูดิ
บ่มีผู้ใด เขาหยาดมาน้ำหนีดิ
ขยันมาน้ำ
เออเขาอยากมาน้ำหนีหลีได้เหล่บ่มีผู้บอกหน้าตัวเจ้าคน ร้านค้ากับบ่หูจักไหมปากทางไหม
เอามาบ้านมาติ
ตา เล่
ว่าล้มผีพอดีเขาจะบอก
เล่ อันเล่เลี้ยงงัวแค่ติคือจะเถือบต่ำแท้ <laughs> เอาดินของดิต่ำก็เขา เพื่อนเล่ ฉลองนายช่างศึกวันนี้ครับ สูบปลาให้เลย ที่จริงสูบไว้ตั้งแต่เมื่อวานแหละนายช่างก็เลยบอกว่ายังไม่สึกมันผิดวัน ก็เลยพากันเก็บเครื่องมาสูบใหม่วันนี้ครับ เอาวัน วันเขาเอาแบบนี้ไปสูบน้ำขึ้นรถน้ำมันได้ขึ้นมาวะ มันมันแห้งมาถึง โอ้ไอ้ที่เละได้ปลายังไงน่ะ เละปลายังไงเละ
ไปยี่สกไปยี่สก
ปลายี่สก มันก็เดาไปชัวมันแมนบ่บุ มาหัวแล้ว แต่โทรบอกกับมันมัง นี่แม่มังสิฮอดอยู่ไหม เรียกมามึงอยู่สายมันมายี่สิบนาทียี่สิบนาทีมาซื้อหมวกมา ได้ยินเสียงรถอยู่หรอกวุ่นๆอยู่ แต่ไปใส่บาตรเจ้ามือบ่ล่ะ
ที่จะไปขายมาสั่งไปฟังไปไป
สมัยมาม่าติไปสมัยมาม่าแรงติ
ไป
<laughs> ยังมาแรงอ่ะ วันนี้มานี่เขาบังคับให้มันท่องไอ้อันนั้นนี่ฟัง อ่าเออให้พร ต้องให้ให้พรได้เด้บวชต้องหลายหมื่นวะ เนาะจัดการ เดี๋ยวรอฟังในช่างให้พรเลย ไปบวชเจ็ดแปดหมื่นนี่สิให้พรได้บ่
เอาเอาถือไปนี่ เดี๋ยวถือไป
เอามันคือบ่มีปลาไหลวะ โน่หนึ่ง มันบ่มีปลาไหลติโน่หนึ่ง
มีมีมี
เด้
ปลาไหลขางตัวปลาไหลแม่
โอ้เนี่ยบักปลาไหลอ่ะโอ้โหมาบาปมุ้งเนาะ <laughs> มันบอกคือเนาะ เดี๋ยวรอรอดูครับไปดูผลงาน เดี๋ยวดูผลงานเล่ถือมาเล่เอาผลงานมาโชว์ดู
เฮ้ยก็ถือบ้านก็ถือ ก็ถือไฟฉาย
ไอ้ป้ายี่สกที่ว่าขึ้นมาหันโอ้เนี่ย โอ
เจ้าขั้ว้
ไปไปไปหาย้ายไปนี่
ขั้วดีได้มีขั้วเฮ็ดนี่
ได้เวลาถ่ายทำย้ายแล้ว
ทั้งตับหงทั้งก้อย
ไปยางไปก่อน
มึงเหรอย่างไปไหม
เว้ยเออถือยางไปมันยังคือตัวเนาะ ฉลองในสร้างผิดมือเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งหมู่บ้านนี่เขาไล่เอาขึ้นเขาไล่ วิถีลูกอีสานครับพวกผม สารคามบ้านฮองฮี โอ้โอ้ น้องนี่จักปีแล้วนี่ยี่แม่บ่ได้สูบ
จัก
อืม อันนี้เขาแพ้ไปฐานนั่นสิยายนี่
อี
ก้อยครับ
อ๋อก้อยติ
ก้อยใส่มดแดง
โอ้ขันออกกล้องปันน้ำติให้มันได้แต่ผู้ไทยกับบ่ได้อยู่ ปลาหน้าครับปลาหน้า ปลาหน้าที่ปลาตา <laughs> อันหัวปลาเขาก็ต้มสิแม่
ต้มนี่แหละ
อืม
ต้มสักกันครับ ต้มสักครับใส่มดแดง
เว้ายากบ่ลูกชายเล่เว้ายากบ่
มันบ่ได้อยู่ไว้ให้เบาจักเทีย
เพื่อว่ามันขี่มอเตอร์ไซค์มันล้มแอกลงหน้าบ้านมื้อนั้น มันล้มลงไส
แม่นอนเนาะ
เออ นอนนอนบัดนี้มันเมามาแม่นบ่
แม่น
มันล้มเอามอเตอร์ไซค์ล้มทับขาเจ้าของอยู่หน้าบ้านติแม่
สิแม่นตัว
นี่บ่เสียทกมันหรอกเนาะ ใส่ใส่เฮียนแม่หม่องใดนี่
นี่ทางขึ้นมาอยู่หมองมอมอนี่
อยู่หม่องใดเด้หลังใด
หลังน้อยสุดในบ้านของฮีแหละ
อืมขนาดหลังน้อยก็ยังหลังบักไง บ่ทันเคยมา มันมันบ่บอกจักเที่ยมันมันย่าน
ย่านตามเจอ
เออมันย่านตามเจอ มีแต่บอกว่าอยู่ร้านค้าล่ะ
ก็แสดงว่า ต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งบอกกล้าบอกจากเรื่องของที่อยู่
แม่น ถามร้านค้าร้านนั้นก็บ่ฮู้จัก
อ่า
ถ้าว่าเขาเข้าไปของฮีมาทางนั้นร้านค้าร้านแรกอยู่ตีนบ้านนั่น
ไอ้ปุ้ยมันบ่จักมันเป็นไผ่บ้านนี้
เต้
มันก็บ่จักแล้วว่าหน้าเขาจังซี่ใด
เต้
ไอ้ปุ้ยก็บ่ไปไสหรอกอยู่ที่เฮียนเนาะอยู่
เต้ ถามหาว่าเล่ก็บ่ฮู้จักว่าเล่ไหม แสดงว่ามันดี
ร้านอุ้มแหมปุ้ยมันบ่ไปไสเทียม มันก็บ่จักหน้าเนาะ
กันถามซื้อเล่ซื้อเขาบ่รู้จักเด้ตั้งแต่ว่า เฮียเล่เอิ้นเขาบ่จึง
เออโน่นนึงพร้อมแม่
โอ้เฮียเล่เฮียเล่
เออ
เฮียเฮียเหล่โน่นึง
มีแต่สิว่าบักเล่ตีไก่นั่นแหละถามว่าลงสีนั่นบักเล่ที่มันตีไก่ไหมครับ
เออ
บ่ที่แรกเฮ็ดหน้างงบ่อยากบอกเด้เลยว่าพอดีเขาสู่ปลาผมบ่รู้จักหม่องไปจังค่อยโอ้โอ้ซั่นจังค่อยบอก
เจ้าปกป้องกูอย่างเจ้านี้นำกู
เออเออคือซั่นแหละ
มันไปซื้อไว้แล้ว
ใช่บ้านคือหักมึงหักแท้เล่ซั่นดอก
ญาติเจ้าหนี้ติดตาม
บ่อยากบอกอีหลีเด้เพราะงี้นั่นก็บ่อยากบอกอยู่ลงสีน่ะ แม่นบ่
พูดพูดถึงกะดีเด้เขาเจ้ากะนี่หาอยู่เด้อันนี้เนาะแมนแมน
เออเขาจะปกป้องให้บ่อยากบอก
แมนกะดีเด้
นี่เจ้า
ดีเหรอ
นี่
สร้างกูบ่หัวละ
เหล่
นี่รถเที่ยว
เหล่มันก็
บ่รถเที่ยวไกลบ่
เหล่มันก็ดีกับไทบ้านว่ะไทบ้านก็ดีกับมึงดิ
นี่ก็เจ้าสร้างกูบ่หัว ก็เจ้าเริ่มเลยจัก
สีส้มนั่นล่ะ
อันนี้แผนกตำแก้วบ่นี่
แมนจ้าตำเจียว
อันนี้ตำแก้วแล้ววันนี้ฝานมะฮุ่งแล้ววันนี้แผนกย่างปิ้งย่างครับ เดือนนี้ถึงร้อยเหรียญบ่บุ
เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าคือได้เงินเดือนหลายแท้ท๊อปแท๊ปเอ้ยคือดอกเฮ็ดเรียวเฮ็ด
ไม่
YouTube ก็ได้
เลี้ยวผมบ่ได้เที่ยเด้
เนาะเฮ็ดยากเนาะ
ผมเฮ็ดมาหลายๆปีนี่บ่ได้เลี้ยวเด้ เดี๋ยวนี้เงินเพจก็ซ้ำบ่ได้แล้ว มันคนคือคนมันเบิ่งหลากหลายแล้ว ช่องใหญ่ๆสมัยโบราณคือจังพวกผมนี่ คนว่ามันซ้ำซากจำเจคนก็เลยบ่ค่อยเบิ่ง
บ่ค่อยเข้ามือ
ไปเบิ่งแต่คลิปเลี้ยวอันพวกอันอันสนุกสนานแหมแต่ผมก็มักเบิ่งเขาเด้
อืม
จนบ่อยากเฮ็ดของเจ้าของ
ป๊าดไปเอาเสียก เราไปหาเสียกอยู่เสียกเขา
เอาเสียงมาหยัง เสียงมาหยัง
เอามามัดเหอะขึ้นดึงออก
โอ้เฮ้อดึงเฮ้อขึ้นอ๋อ
เสียกเขาอยู่นั่น
ปลานิลสดๆครับปลานิลงามคักสีงามคักปลานิลไหม
เขาคุณโหลดคุณแล้ว
อันนี้เขาบ่ได้เอาเขียวหยังออกเลยเนาะ
บ่จ้ะ
ปลานิลธรรมชาติ
บัวเอารุ่นแบบ
อืม
ธรรมชาติ
ไอ้คนที่มันตายนั่นเห็นบ่ธรรมชาติปลาบ่ตาย
นั่นว่าแล้วตัวธรรมชาติอีหลี
แอปตีปลาเหี้ยบ่ตาย
โอ้ย
เอ้ย
เอาไปล้างไหมเอาไปล้างไหม
ปลาบ่ตาย
ปลาคุกเทา มันสด
ปลาสดอีหลี
อืมสดอีหลี
เดี๋ยวตามตัวอย่าง
บุญบังไฟมือได้ล่ะ
สิบเอ็ดมาเด้อโอ้ยอีหลีเลยทอมเถอะ
บักเล่มันมาจองรถสไลด์เนี่ยมันถึงมาแก้น
เขาเห็นขบวนนึงอยู่ว่าเออมันเลยไปอยู่เดี๋ยวปรึกษาไหม
เออบักเล่มันมาสั่นละเขาบอกอีหลีเด้พะนะว่า
เห็ดเห็ดเป็นกลุ่มห้องไหม
คุ้มคุ้มกูเด้คือต่อยเด้พะนะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวแปลงง่ายมันแบบ
บุญบังไฟใหญ่ยืนมาบ้านนี่
ไงไงเติบเขาคักเลยล่ะ
จูดใส่บ้านนี่
ปีนี้คือจะไม่จุดว่าทุกปีคือจะเอาบ่จุด
โอ้แห่ซื้อๆบ่จูด
ปีกายจุดอยู่จุดแบบว่า
พอเป็นพิธีดิ
จุดจุดเพราะเป็นพิธีไหมไปจุดแข่งขันไหม
เอ อ
เจ้าคงเจ้าเอามาเลยจุด
อ่าเหลก็ได้สวนมันจะอยู่แถวว่าสวน
ต้นไม้หลาย
ลืมสัมผัสมัน เล่นมีพี่น้องเยอะคนไหม
มีสามคน
ถามคนเล่นน้อยสุดหลาสุด
แม่น
มาอยู่อีเมียแล้วคือเฒ่าแต่ แปดสิบมันได้
อุ้ยมัน แม่น
อืม เรียกก็ซ้ำลูกหลงแหละ
ลูกลูกชายไงเพิ่นตายแล้ว
เล่เล่สามสิบเจ็ด อีเมียแปดสิบ โอ้ตอนนั้นนี่
สี่สิบกว่าเนาะ
เออเออบ่ทันได้เฒ่าดอก
ปาด ประมาณสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองปีเพิ่นมีลูกบักเลย
อืมบ่ทันได้บ่ทันเป็นลูกหลงดอกก็ยังนั่นอยู่
ตายไปชั่ว
เออ
แต่ว่าพี่น้อยเอาตะไคร้มา
เดี๋ยวรอนายช่างเอารถเครื่องเสียงมาแล้วก็ เอาเครื่องดื่มมาครับ คันมันปลูกกันต้นดูสมัยตะกี้นี่มันสิมีเขาเจ้าแจกต้นดูมาให้ปลูกนะสมัยกี้นะพยาบาล
อืมแม่น
ผมก็ได้ปลูกกับยายกับรุ่นเดียวกันนี่แหละต้นดูซ้ำๆกันนี่แหละซ้ำนี่ละ
ใหญ่ไป อู้
มันใหญ่ใหญ่แค่กะหรี่ดิ ต้นดูนะ
ดีปลูกจังซี่เลยมันแบบ
ลมลื่นดี
แย่งกันขึ้นมันเลยตรงไหมมัก
ครับ
ปลูกให้ที่กันจังซี่แหละ นี่แหละแย่แต่ยามมัน ใหม่ก้อนสุกขัง
เดี๋ยวรอนายช่างมาครับ ไอ้ได้อันใดมา
น่าจะเป็นนั่น
โอ้ รอบนี้เหยียดตมไปบ้างกันนะไปตะมวนแต่ทางล่างไหม ไม่ ผู้ใดเคยรับเป็นตัวทีบ
ของแท้เนาะ
มนุษย์กบปะ
ไอ้ บังไฟมาขึ้นบอกเขามันลงตัวเมากันนะ
แม่มันบุญบังไฟก็ว่าปั่น ไล่สักเสียไปใส่แล้วไล่สักนั่นน่ะ ไม่ ได้ที่ไหม
ได้ปลาดุกได้ปลาดุกปลาดุก ตุ้มซื้อมาไปไม่ได้กินดอก
สุดยอดเลยครับลงทุนขนาด เละเละ
มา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 
เพลงมาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายหน้ามา
กินเขาเจ้าของมาจับไหม
นี่
เอาคือโชว์แต่ว่าโน่หนึ่งไหมจ้างขี่กับว่าได้ทำตาคุบไปเพื่อ
เออมันเห็นได้จบมันงานกิน
เอาไหมด้วยเอาไหมด้วยนะ
รอบไม่ได้แล้วนี่รอบไม่ได้แล้วนี่
เละเละ เละ
โอ้เก็บหอบทั้งป่าแล้วไงเนี่ยเอา ไม่ดูปลา เอาไว้ไป นี่นะแล้ว แม่ก็ใส่ชิ้นที่แม่ ไปมาใส่ป่า เอามาเนี่ย ไปแต่แม่เนี่ยผมเข้าสู่กันแล้วนี่
ไปเลยปะ คันลักษณะนี้ได้ที่แล้วคันคันว่าเศร้านี่ได้ที่แล้ว <laughs>
เดี๋ยวเนี่ยทำ
นี่ครับ มามวนกันแล้วครับบัดนี้